สวัสดีครับ พบกับช่อง pipe Chanel ซึ่งหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าเป็นเวอร์ชั่นการ์ดสามสิบใบเนาะนี่มันเขียนอยู่ตรงนี้ นี่นั่นก็จะผมซื้อมานานแล้ว ก็ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ อ่าสามสิบใบผมจะแบ่งเป็นห้านะครับ อย่างละห้าเนาะก็ได้หลายคลิปอยู่งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะก็ไปกันเลย let's go โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอเทลงออกมาก่อน อ่ากล่องนี้ทิ้งไปก่อนนะฮะ จะมาดูแค่อ่าทั้งหมดตรงนี้นะครับ นี่อ่ะผมก็จะสุ่มมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอสุ่มแป๊บหนึ่งแล้วเรามาเจอกันนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือห้าใบที่ผมสุ่มมานะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากใบแรกกันเลยนะครับ let's go โอเคครับ ผมก็จะเริ่มจากใบนี้นะ นี่ก็คือใบแรกของผมก็จะเป็นเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าครบห้าคนเลยนะนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากก็รูปห้าคนนี่เนาะก็ดูสวยดีเนาะส่วนเรื่องราวก็เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆในท้ายคลิปแล้วกันนะเผื่อใครจะไปดูเนาะว่าดูได้ที่ไหนเรื่องราวเป็นเป็นมายังไงอะนะครับตัวแรกผ่านไป เอ้ยขอไปครับใบแรกผ่านไปมาดูใบที่สองกันเถอะโอเคครับครับใบที่สองนะครับก็จะเป็นนี่ครับก็หยิบมาเป็นเจ้าสาวของเฟสห้าอีกแล้วเป็นครบห้าคนเลยในชุดเจ้าเจ้าสาวนะก็ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับนี่ข้างล่างก็โล่งๆแบบนี้เลยเนาะนี่เราไปดูใบที่สามกันเถอะโอเคครับใบที่สามก็ก็ห้าคนอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าอืมมันจะมีห้าคนบ่อยจังเลยนะ <laughs> ก็ก็นี่ก็ห้าคนอีกแล้วนะครับเหมือนไปเที่ยวเลยเนาะนี่โอเคก็จะประมาณนี้นะผมก็ขอไปใบที่สี่ต่อเลยนะครับใบที่สี่ก็จะเป็นอ่าห้าคนอีกแล้วเนาะก็เหมือนใส่ชุดทำขนมเลยอ่าน่ารักดีนะนี่ใบที่ห้าผมขอเดานะครับผมน่าจะมีเป็นห้าห้าคนอีกใบใบสุดท้ายเป็นห้าคนนะใบนี้ใบนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าใบนี้จะเป็นห้าคนหรือว่าจะเป็นคนเดียวๆแบบ ตัวละครตัวนี้เลย เป็นอย่างละใบอย่างละใบหรือจะเป็นห้าคนรวมกันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันใบสุดท้ายเนาะ ใบสุดท้าย เป็นห้าคนนะครับเป็นภาค รู้สึกจะเป็นภาคแรกนะ อ่าอนิเมะเรื่องนี้จะมีทั้งหมดอยู่สองภาค สามสามก็ได้ครับเอ่อสามนี่คือรวม The Movie ด้วยสี่ก็ได้ <laughs> ที่เป็นภาคพิเศษ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคครับเราไป ท้ายคลิปกันเลยนะครับ ก็ส่วนของท้ายคลิปก็จะเป็นอ่าอนิเมะเรื่องนี้ชื่อเจ้าสาวผมแฝดห้าเป็นอนิเมะเรื่องแบบ อ่า แนวไว้ใสเนาะแบบ อ่าใช้ชีวิตประจำวันประมาณนั้น เกี่ยวกับแฝดห้าทั้งห้าคนนะครับก็จะนี่ครับพี่คนโตอิจิกะคุงไม่ใช่อิจิกะจัง <laughs> แล้วก็ อ่า พี่คนรองนะครับนิโนะ ลูกคนกลางนะครับมิคุ ลูกคนที่สี่อย่างโยซิบะและลูกคนที่ห้าอย่างอิสกินะครับซึ่ง อ่าก็จะมีพระเอกที่ชื่อว่าอุซึอุซึนางิเอ้ยเดี๋ยวนะอ่าเรียกว่าฟูทาโร่แล้วกันนะฮะจำ อ่าชื่อชื่อต้นเขาไม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ครับผมก็ อ่าก็จะเป็นแบบ เรื่องราวสนุกมากเลยฮะใครที่อยากไปดูก็เดี๋ยวอ่าไปดูได้ทาง Bilibili เลยนะครับมีทั้งหมดสี่ภาคก็เป็น ภาคหนึ่งภาคสองแล้วก็ The Movie แล้วก็เหมือนจะมีภาคพิเศษด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อ่าถ้าอยากให้ทำคลิปนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะต่อเป็น อี พี สองนะครับ แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ